เนี่ยตัวละครสวย
ทำไมมันช้าจังเลย แต่ละเกม มันน่าจะมีดูโอนะ ใช่ไหม
ดูโอเหรอไม่มี
มันไม่มีอ่ะมันมีแต่ squad อย่างเดียวเลย มีอ่ะมันมีแต่ squad อย่างเดียวเลย มีอ่ะมันมีแต่ squad อย่างเดียวเลย
ลงไหนก่อน
เอามาเหรอ
นี่ นี่ มาแล้ว
แป๊บนึง
นี่เลยในเมืองอยู่แล้วไอ้ก็ได้ของ
แกเอาตัวไหนมาเอานี่ลงนี่เหรอในเมืองนี่ก็ได้ไม่มีคนลงมั้ง แกเอาตัวไหนมา
ก็ นี่ไงตัว ไอ้นินจา มันเอาล่องหนได้กับบิงหายตัว
อ๋อ
มี skin ทองตัวนี้ก็เลยใช้ตัวนี้แหละ มันจะมีอัปเดตไปในเกมไหมเนี่ย
ฮะ น่าจะอัปเดตไปเรื่อยๆอ่ะ
ไอ้นี่แม่งค่าเท่าผมเลย แบบ โหลงมา
I am dry of all but hate.
รอบนี้เหมือนจะเกลือๆวันหนึ่ง
เอ้ยแต่มันก็อยู่ในหมู่บ้านแหละมันคงได้ของแหละพี่ ไม่ผิดหวังอาการลงหรอกบอกให้ ผมไม่เห็นได้เฮียอะไรเลย
หมู่บ้านมันเล็กเออ
มันจะไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะ เจอคนเหรอพี่
ไม่เจอ พี่ฟาร์มอยู่ ของก็ยังไม่ได้ เออเจอปืนใหญ่เวล2แล้ว เฮ้ยหนึ่ง
อ่ะ
ถอยก่อน ไปเลยเหมือนมันมีใครปากโซ่ใส่พี่วะ แอบก่อน
มาร์คมาร์คมาร์ค
หาไม่เจอเลย ของยังไม่พร้อมยังไม่อยากบวกเลย
แต่งั้นก็ต้องบวกเอาของจากแม่งอยู่ดีนะเว้ยพี่ถ้าไม่บวกเอาของจากแม่งก็ หาฟาร์ม แม้แต่เงา
เกลี้ยงตับไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย
มีไหม
Let's get a move on.
ผมเจอ
แป๊บนึง พี่ไม่มีอาวุธเวล2หรือว่ามีแต่เวล1
Lend me your strength.
เหนือแกอันนั้นไปเลยเดี๋ยวพี่จะยิงไกลๆ
มันอยู่ไหนแล้วอะ
If I threw this, it might do some minor
แถวๆนี้แหละมันหนีไปละ
เพื่อนโดน
damage. Die,
อุ้ย
filth.
ไป
เอาหนึ่ง
ตาย
โอ้โหโดนดาบลอยเลย
เกิดตรงไหนได้
หนึ่ง หนึ่งพี่โดนวะ
ตายเนี่ย
พี่ต้องดาบแล้วแหละ โอ้ โอ้
What a hungry thing the grave is.
ตายเลย
The shadow will shortly begin to spread.
จุกไม่ทัน ตายหมดไหม จุบพี่ก่อน
ตายหมด มันตายพี่อะตายหมดเลย
ฮะเราตายหมดเลยเหรอ
เราตายหมดแล้ว เออ
เวรกรรม ไหนว่าดอกบัวอยู่ไหนวะ
ยังไง ข้างบน
เหมือนมันจะมาดักฆ่านะ
The shadow thickens.
มาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเกิด
Where is the filth who thought they could kill me? I owe them a visit. What a hungry thing the grave is.
โอ้โหเกาะมันยังเต็มอยู่เลย โอ้โห มันผิวจังวะ โอ้โห จุกก่อนพี่ไปแล้ว
ไปไวมากตาหนึ่ง
มันหาพี่ไม่เห็น
เออเพื่อนมาช่วย
โอ้โหมันรู้ด้วยไปแล้ว โอ้
We're still friends, right?
อย่าเพิ่งเกิดนะอย่าเพิ่งเกิดพี่อย่าเพิ่งเนี่ย
แกโดดลงมาเลย มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างตัวเดียว ลงมาชุบพี่ได้ เดี๋ยวพี่จะได้ตั้งหลักก่อน
ข้างล่างตัวเดียวอะไรอ่ะ
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย แล้วไปก่อน หนึ่งเอาไปก่อนก็ได้
Thank you.
Fortune to you in the next life.
โอ้ ไปเกิดก็ได้วะ อ้าวตายแล้วไม่เกิดไม่ได้แล้วนี่วะออกเลยก็ได้หนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เกมไวจัด
<laughs> เหมือนตานี้เก็บไว้จัดละ โอ้0 คิวด้วย โอ้ลบแรง-6ไอ้รูนเนี่ยมันต้องใส่อะไรวะ
รูนพี่ก็ดูใส่ความเร็วใส่อะไรพี่ก็ ตัวพี่เน้นอะไรผมเน้นตีเร็ว พลังการโจมตี
เดี๋ยวพี่ไปเปิดกล่องก่อนแป๊บนึง
แล้วก็
กล่องเปิดกล่อง ไอ้กล่องอะไรวะเนี่ย แล้วกล่องเวล3
เปิด ขอให้ขับคนเดียวอะ อืม
มันมีโอกาสจะได้ของดีๆเข้ามาไหมเนี่ย อ๋อ
มีพี่ ยาก
เฮ้ยมันมีตัวละครใหม่มาอีกเหรอหรือชุดหรืออะไรเนี่ย
ชุดใหม่หรือเปล่า
1,300ได้ชุดได้อันนี้ได้อันนี้ได้นี้
อะไรพันสัในช็อป
พวกของพวกเนี้ย ของพวกเนี้ยไอ้ที่มาชิ้นเดียวแล้วให้ซื้อเนี่ย พอมันเปลี่ยน season ใหม่มันกลายเป็นของ rare เลยนะ แบบมีเฉพาะ season นั้นอะ
นั่นแหละ ซื้อในไหน
อันบนอะอันตรง TID อะ AL อะ มันมีชุดเห็นไหมนะ
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่เหรอก็ season pass นี่พี่
ไม่ใช่ season pass เนี่ย season pass มันอันอีกอันนึงไม่ใช่เหรอ
1,300ใช่ไหมก็ season pass มันเป็น season pass
อ๋อเออวันนั้น pass อันเนี้ย ได้ของเยอะอยู่นะหนึ่ง
เยอะ season pass เติมไงครับผม ของมันเยอะ
โคตรเยอะ โหได้ชุดอย่างเท่อะถ้าเราจบ part อะ ปืนใหญ่ก็เท่ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่มันคืออะไรวะ ตาประทับเหรอ7 วัน ใส่ชื่อ แป๊บนึงพี่เปิดได้เปิดกล่องอยู่แล้ว ได้อะไรอีกแล้วนะได้ชุดอีกแล้ว เกลือมาก
สุดหนาว
We will rid the world of this filth.
ไป แป๊บนึง พี่ได้กล่องมาเปิดอีกแล้วให้ เปิดกล่องอีกก่อน
We will rid the world.
ไม่ได้กล่องเวล3ไม่มีกล่องเวล4ให้เราเลย โหได้หอกเวลอันนี้เวล3ได้ skin หอกเวล2ด้วยไม่ใช่เวล3ไปกดหนึ่ง
หมดแล้วพี่
โอเค